นิทาน เจ้าชาย เอลิอัส ตอนที่หนึ่ง การเดินทางของเจ้าชายผู้ปิดบัง ในอาณาจักรอันกว้างใหญ่ไพศาล มีเจ้าชายหนุ่มนามว่า เจ้าชาย เอลิอัส ผู้ซึ่งเบื่อหน่ายกับชีวิตในวังที่เต็มไปด้วยพิธีการและความเคร่งครัด เขาใฝ่ฝันที่จะออกไปสัมผัสโลกกว้าง และพบกับชีวิตจริงของประชาชน วันหนึ่ง เขาจึงตัดสินใจปลอมตัวเป็นนักท่องเที่ยวธรรมดา ออกเดินทางไปยังเมืองเล็กๆ แห่งหนึ่งที่ชื่อว่าเมืองวินเนอร์แลนด์ เอลิอัสสวมเสื้อผ้าธรรมดา พกเพียงกระเป๋าเป้เล็กๆ และกล้องถ่ายรูปคู่ใจ เขาใช้ชื่อใหม่ว่าเอลี และบอกกับทุกคนว่าเขาเป็นนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปตามเมืองต่างๆ เพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ เมืองวินเนอร์แลนด์เป็นเมืองที่สงบสุข ผู้คนที่นี่มีน้ำใจและเป็นมิตร เอลีรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นที่เขาไม่เคยพบในวัง วันหนึ่ง ขณะที่เอลีกำลังเดินเที่ยวชมตลาดสด เขาได้พบกับลีล่า แม่ค้าขายผักผู้มีรอยยิ้มสดใส และดวงตาที่เปี่ยมด้วยความมุ่งมั่น ลีล่าเป็นหญิงสาวที่ทำงานหนัก ช่วยเหลือครอบครัวด้วยการขายผักที่เธอปลูกเอง เธอหลงใหลในความสนใจของเอลีที่มีต่อชีวิตในเมือง และทั้งคู่ก็เริ่มสนิทสนมกันมากขึ้น แต่ในเมืองวินเนอร์แลนด์ก็มีคนที่ไม่หวังดีอยู่เช่นกัน เวลี่ ขุนนาง ผู้หยิ่งยโส และไอรา แม่มดผู้ชั่วร้าย ทั้งคู่คอยสอดส่องและวางแผนเพื่อยึดครองเมืองวินเนอร์แลนด์ให้ได้ พวกเขารู้ว่าเจ้าชายเอลิอัสกำลังซ่อนตัวอยู่ในเมืองนี้ และหวังจะใช้เขาเป็นเครื่องมือในการบรรลุเป้าหมายของตัวเอง ตอนที่สอง ความลับที่ถูกเปิดเผย เอลีรู้สึกว่าลีล่าแตกต่างจากใครๆที่เขาเคยพบ เธอไม่สนใจฐานะหรือเงินทอง แต่ชื่นชมในความสามารถและจิตใจของเขา ทั้งคู่ใช้เวลาด้วยกันอย่างมีความสุข เอลีช่วยลีล่าขายผักและเรียนรู้วิธีการปลูกพืช ส่วนลีล่าก็พาเขาไปรู้จักกับความงามของธรรมชาติและชีวิตเรียบง่ายในเมือง แต่แล้ววันหนึ่ง ข่าวลือเกี่ยวกับเจ้าชายที่หายตัวไป เริ่มแพร่กระจาย ทหารของราชวงศ์ออกตามหาเจ้าชาย เอลิอัสทั่วทุกหัวระแหง เอลีรู้ว่าเขาต้องรีบตัดสินใจ หากเขาบอกความจริงกับลีล่า เธออาจจะรู้สึกถูกหลอก แต่หากเขาไม่บอก ความลับนี้ก็อาจทำร้ายเธอในวันข้างหน้า ในที่สุด เอลีตัดสินใจเปิดเผยความจริงกับลีล่า เขาบอกเธอว่า เขาคือเจ้าชาย เอลิอัส และขอโทษที่ปิดบังเธอไว้ ลีล่า แม้จะรู้สึกเสียใจที่ถูกหลอก แต่เธอก็เข้าใจในเหตุผลของเอลี เธอบอกเขาว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ จิตใจของเขาไม่ใช่ตำแหน่งหรือฐานะ ในขณะเดียวกัน เวลี่และไอรา ก็รู้ความจริงเกี่ยวกับตัวตนของเอลี พวกเขาวางแผนจะจับตัวเขาและลีล่า เพื่อบังคับให้เอลีช่วยเหลือพวกเขาในการยึดครองเมืองวินเนอร์แลนด์ ตอนที่ สาม ไอยรา ปลุกปีศาจแห่งความแห้งแล้ง เมื่อไอยรา แม่มดผู้ชั่วร้าย ตัดสินใจใช้เวทมนต์ดำของเธอ เธอเรียกปีศาจแห่งความแห้งแล้งออกมาจากห้วงความมืดมิด ปีศาจนี้มีรูปร่างคล้ายพญานาคที่ทำจากเถ้าถ่านและควันไฟ มันบินโฉบเหนือเมืองวินเนอร์แลนด์ และดูดซับน้ำจากแหล่งน้ำทุกแห่งในเมือง ไม่ว่าจะเป็นลำธาร บ่อน้ำ หรือแม้กระทั่งหยดน้ำฝนที่หล่นลงมาจากฟ้า ผลของเวทมนต์นี้ทำให้เมืองวินเนอร์แลนด์กลายเป็นดินแดนแห้งแล้งอย่างรวดเร็ว ไร่นาที่เคยเขียวชอุ่มกลับกลายเป็นดินแตกระแหง พืชผักของชาวเมืองตายหมด สัตว์เลี้ยงขาดน้ำดื่ม และผู้คนเริ่มตื่นตระหนกกับอนาคตที่ไม่แน่นอน สำหรับลีลา ปัญหานี้กระทบโดยตรง เพราะแปลงผักที่เธอปลูกไว้เพื่อขายในตลาดสดก็เสียหายไปเกือบทั้งหมด ครอบครัวของเธอกำลังเผชิญกับวิกฤตทางเศรษฐกิจอย่างหนัก ตอนที่ สี่ เอลีค้นคว้าตำราโบราณ เมื่อเห็นว่าสถานการณ์กำลังเลวร้ายลง เอลีจำได้ว่าเขาเคยอ่านเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแห่งความแห้งแล้งในตำราโบราณของราชสำนัก เมื่อครั้งที่เขายังอยู่ในวัง เขาจึงขอให้ชาวเมืองช่วยตามหาหนังสือโบราณ ที่อาจมีข้อมูลเกี่ยวกับวิธีปราบปีศาจชนิดนี้ ด้วยความโชคดี พวกเขาพบหนังสือเล่มหนึ่งที่บอกว่าปีศาจแห่งความแห้งแล้ง สามารถถูกหยุดได้ด้วยน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่สร้างขึ้นจากน้ำตาของคนที่มีหัวใจบริสุทธิ์และความรักแท้ ตอนที่ห้า ลีล่ารวบรวมน้ำตาแห่งความหวัง ลีล่ารู้ว่าเธอไม่สามารถปล่อยให้ชาวเมืองยอมแพ้ได้ เธอจึงเริ่มเดินสายไปทั่วเมือง เพื่อพูดคุยกับผู้คน และให้กำลังใจพวกเขา ระหว่างการเดินทางนี้ เธอพบว่ามีหลายคนที่ยังคงมีความหวัง และพยายามช่วยเหลือกันเอง เช่น แม่ชราที่แบ่งน้ำดื่มที่เหลืออยู่ให้เพื่อนบ้าน หรือเด็กน้อยที่แบ่งอาหารที่ตนเองมีให้กับคนยากจนกว่า ลีล่ารวบรวมน้ำตาแห่งความหวังจากผู้คนเหล่านี้ โดยเชื่อว่าน้ำตาเหล่านี้สะท้อนถึงหัวใจที่บริสุทธิ์ และความรักแท้ของพวกเขา ตอนที่ หก เอลีและลีล่าเผชิญหน้ากับปีศาจแห่งความแห้งแล้ง เมื่อได้น้ำศักดิ์สิทธิ์มาแล้ว เอลีและลีล่าออกเดินทางไปยังถ้ำแห่งความแห้งแล้ง สถานที่ที่ปีศาจอาศัยอยู่ ในระหว่างการเดินทาง พวกเขาก็ต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย เมื่อถึงถ้ำ เอลีและลีล่าพบว่าปีศาจแห่งความแห้งแล้งกำลังรอพวกเขาอยู่ ปีศาจปล่อยพลังแห่งความแห้งแล้งออกมาเพื่อโจมตี แต่เอลีใช้ไหวพริบของเขาหลบหลีก ลีล่าใช้ความกล้าหาญของเธอเผชิญหน้ากับปีศาจ ลีล่าเทน้ำศักดิ์สิทธิ์ลงบนพื้นดิน น้ำนั้นไหลออกไปทั่วถ้ำและกลายเป็นลำธารใสสะอาด ปีศาจแห่งความแห้งแล้งกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ก่อนจะละลายหายไปในอากาศ ตอนที่ เจ็ด ฟื้นฟูเมืองวีเนอร์แลนด์ หลังจากปีศาจถูกทำลาย น้ำเริ่มกลับมาสู่เมืองวินเนอร์แลนด์อีกครั้ง ลำธารที่เคยแห้งเหือดกลับมาใสสะอาด พืชผักเริ่มงอกงามใหม่ และผู้คนในเมืองก็กลับมามีชีวิตที่สดใสอีกครั้ง ส่วนเวลี่และไอราต้องเผชิญกับการลงโทษตามกฎหมายของอาณาจักร และทั้งคู่ได้ถูกส่งไปยังสถานที่ที่ปลอดภัยและห่างไกลจากสังคม เพื่อให้พวกเขามีเวลาคิดทบทวนเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น และเรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเอง ตอนที่ แปด รักแท้ที่คู่ควร ในขณะนั้น ทหารของราชวงศ์ก็ตามมาถึงเมือง พวกเขาต้องการพาเอลีกลับวัง แต่เอลีปฏิเสธ เขาบอกว่าต้องการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายกับคนที่เขารัก ลีล่าจึงบอกให้เอลีกลับวังไปซะ เพราะเธอคิดว่าฐานะของพวกเขาต่างกันเกินไป และเธอไม่อยากเป็นอุปสรรคในชีวิตของเขา แต่เอลีปฏิเสธ เขาบอกว่าไม่ว่าฐานะจะต่างกันแค่ไหน แต่หัวใจของพวกเขานั้นเหมือนกัน ลีล่าตกใจ แต่ก็รู้สึกอบอุ่นใจกับคำพูดของเอลี เอลีได้เรียนรู้ว่าความสุขไม่ได้มาจากตำแหน่งหรือทรัพย์สมบัติ แต่เป็นการได้ใช้ชีวิตร่วมกับคนที่เขารัก และทำสิ่งที่ดีเพื่อผู้อื่น ขณะที่ลีล่าก็พบว่าแม้ฐานะทางสังคมจะต่างกัน แต่ความรักแท้และความเข้าใจในจิตใจของกันและกันคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ทั้งคู่ร่วมกันพัฒนาเมืองวินเนอร์แลนด์ให้ดีขึ้น พวกเขาเริ่มโครงการการเกษตรที่ยั่งยืน และการศึกษาสำหรับเด็กๆ เพื่อให้คนในเมืองสามารถพึ่งพาตนเองได้ และมีชีวิตที่ดีขึ้นไปอีกขั้น ในที่สุด เอลีและลีล่าก็กลายเป็นคู่รักที่ทุกคนในเมืองต่างชื่นชม และยกย่อง และเมืองวินเนอร์แลนด์ก็กลายเป็นเมืองที่เจริญรุ่งเรือง และเต็มไปด้วยความหวังสำหรับทุกคน เรื่องราวของเจ้าชาย นักท่องเที่ยวกับแม่ค้า ผักผู้มีหัวใจงดงาม กลายเป็นนิทานที่เล่าขานกันมาจนถึงปัจจุบัน เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนในทุกยุคทุกสมัย ว่าความรักและการทำดีนั้นสำคัญกว่าฐานะหรืออำนาจใดๆ และการหาความสุขในชีวิตนั้นอยู่ที่การให้และการแบ่งปัน ถ้าคุณชอบการ์ตูนเรื่องนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และรอชม อี พี สอง พร้อมกันเร็วๆนี้นะคะ